สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัดสายไหมและช่องชัด BKL วันนี้ดูข่าวกันได้นะครับ ดูข่าวเรื่องหวยไหม ยายแหล่กับผู้กองเข้ม คือผู้กองเข้มนะครับ เขาซื้อหวย มา9ชุด แต่ก็ชุดที่ให้ ยายแหล่มันก็ จะเป็น ชุดคู่ ยายแหล่ก็เดินเข้ามาหากองเข้มว่ามีหวยอะไรไหมจะซื้อ ต่อ ผู้กองเข้มแกก็บอกว่า ไม่ให้ซื้อต่อ เอ้าเอาไป ถ้าถูกหวยมาก็ให้มาแบ่งกันนะ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างน้อยก็ คนละครึ่ง ก็แกะมาแล้วก็ให้คนละใบ อีก6ล้านนะผู้กองเข้ม ถูกอยู่แล้ว ผู้กองเข้มแกก็เป็นตำรวจเก่า เกษียณมาแกอายุ65ยายแหล่แก68ยายแหล่นี่แกขายก้อยขายลาบอยู่แถวอีสาน แล้วแกก็ ยายแหล่แกเอาไปขึ้นเงินที่ร้านทอง เสร็จแล้วคราวนี้ ผู้กองก็มาขึ้นเงิน ดันเป็นร้านเดียวกันก็เลยรู้ว่ายายแหล่ถูกหวย ก็คุยกัน ไหนยายแหล่ว่าจะเอามาให้ ก็ผู้กอง เอามาให้ผู้กองเข้มครึ่งหนึ่ง ก็สมมติ6ล้านก็ต้องให้3ล้านใช่ไหม แต่ว่า ยายแหล่บอกว่าเอาอย่างนั้น ให้แค่2ล้าน ได้ไหมอีกล้านหนึ่งจะไปทำบุญ ผ้าป่ากฐินอะไรของแก ส่วนผู้กองก็ยอม พอหลังจากนั้นก็กลับบ้าน พอนัดกันอีกวันนึงว่าจะไปที่โรงพัก ปรากฏว่ายายแหล่หายไปไหนไม่รู้ ก็มีคนก็เห็นว่า เพื่อนนะเพื่อนผู้กองเข้มก็เห็นว่า ยาย เงินไอ้หวยนั่นน่ะที่ให้มา ว่าจะแบ่งครึ่งกันถ้าถูก ก็จะมีคนเข้าข้างยายแหล่เหมือนกันว่า ให้โดยเสน่หาอะไรประมาณนี้น่ะให้มาเหมือน ว่าเอาไปเลยอะไรเงี้ยแต่ยายแหล่ ให้การว่า ผู้กองติดค่าลาบเอาหวย มาใช้แทนค่าลาบ ก็ผู้กองแกก็ ไปนี่เลย ไป แจ้งความทิ้งไว้ ให้ยายแหล่เอาเงินมา คืนถ้าคืนก็2ล้านก็จะจบกันไป ไม่มีปัญหาอะไรต่อกัน จนถึงทุกวันนี้ <laughs> ยายแหล่ก็ยังไม่รู้ไปไหน บางคนก็นึกว่าไป อิตาลีแล้วไง ภาษาอีสานลีลีอะไรหมายถึงหลบไปอยู่ที่อื่นเนี่ย นักข่าวเขาคงไม่เข้าใจไง ตอนนี้ก็ เหมือนหวยอลเวงอยู่มั้งเนี่ย จริงๆมันไม่ได้อลเวงนะหวยตัวนี้อ่ะ จริงๆผู้กองเขาเขียนชื่อตัวเองไว้ด้านหลังหวยว่าชื่อเข้มแกชื่อเล่นว่าเข้ม สลักหลังไว้ แต่ก็ยังงงทำไมร้านทองเขาให้ ยายแหล่ขึ้นเงิน เพราะว่ามัน มีการเขียนสลักหลังไว้ แต่ถ้าว่ามันมีคดีแจ้งความอย่างนี้แล้วกองฉลากเขาจะระงับและ เขาจะไม่จ่าย เพราะว่า ต้อง คดีความสิ้นสุดก่อน ก็คราวนี้ร้านทองก็ไม่รู้จะทำไงเลยครับคราวนี้ เอาไปขึ้นเงินก็ไม่ได้อีก มันมีสลักหลังอีก ยายแหล่ก็เอาเงินไปแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปใช้หมดหรือเปล่า ก็นี่แหละครับมันเป็นอย่างนี้นะฮะ คดี เหมือนคดี ครูอันนี้นะฮะปรีชา แต่ของครูปรีชานี่ก็ มันเป็นคดีที่ว่าเก็บหวยเฉยๆ อันนี้มันเป็นคดีแบบให้โดยเสน่หา ยายแหล่แกก็หายไปเลย ไม่ขายลาบขายก้อย <laughs> สงสัยรวยแล้ว ไหนบอกว่าจะเอาเงินล้านหนึ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญ สงสัยเห็นเงินเยอะแล้วคงจะไม่ให้แล้วก็คนเราถ้าเกิดว่ามีเงินนี่อะไรก็เปลี่ยนไปนะ สิ่งที่ดีๆ หรือว่าอะไรเงี้ย ไม่รู้ใครพูดตรงหรือพูดเท็จ ใครพูดเท็จก็เราก็ยังไม่รู้เลย ก็แถวนั้นเขาก็ รู้ว่าผู้กองเข้มกับยายแหล่สนิทกัน บางคนเขาก็คิดว่ามาจีบกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไง จริงๆเรื่องแค่นี้ ผมบอกวิธีจบให้ได้เลยนะ จะทำยังไง ง่ายๆมาก สองคนเนี่ยเป็นผัวเมียแต่งงานกันเลย ยังไงเงินมันอยู่กระเป๋าใครคนใดคนหนึ่ง มันมีเงินใช้อยู่แล้ว จบไปเลยไม่ต้องไปหนีไม่ต้องไปอะไร แต่ไงมันก็จะได้รวยทั้งคู่ไง เงินผัวเงินเมียมันก็คือเงินของกันและกัน ถ้าถึงเวลาก็มาขายลาบขายก้อยกัน ใช้ชีวิตกันแบบสบายไปเลย กินอย่างเดียว หาความสุขอย่างเดียว แต่ต้องทำงานด้วยนะ มีร้านลาบก็ขายบ้างไม่ให้เงิน มันหมดไปอย่างเดียวไง ให้เงินมันเข้ามั่ง นี่นะครับเงินตัวเดียว คือบางทีอ่ะผมจะบอกให้ว่าเวลา จะให้หวยใคร ไปแต่ละทีนะมันต้องมีพยานมันต้องมี การเขียนสลัก มันต้องโพสต์เอาไปโพสต์ในเฟซ ในไลน์อะไรพวกนี้มันจะได้มีหลักฐานลงวันที่แล้วก็เวลานี่สำคัญเลยวันที่เวลาเนี่ย ถ่ายก็ถ่ายต้องถ่ายหน้าถ่ายหลัง ถ่ายแบบจอๆแล้วก็ถ่ายแบบ ภาพซูมให้เห็นขอบหมด แล้วก็ถ่ายเลยใครเป็นพยาน ไอ้นี่คุณเล่นพูดปากเปล่ากันไง เพื่อนแต่ละคนก็ สนิทกับใครมันก็เข้าข้างคนนั้นนั่นแหละ ลูกเต้าก็ ดีใจแหละ ลูกเต้าเยแหล่ <laughs> ตอนนี้ก็ไม่รู้ทำไงแม่กันหายไปไหนไม่รู้ ไม่รู้จะมาติดคุกตอนแก่หรือเปล่าไอ้คดีพวกนี้มันยอมความกันได้ครับมันไม่ใช่คดีอาญา เป็นคดีแพ่ง นี่ถ้าเกิดยายแหล่ไปเจอใครที่แบบ โหดๆหน่อยนะดุๆเลยนะ <coughs> ว่ายายแหล่ไม่รอดหรอกจริงๆเอาไป2 ล้านเอาไปให้ผู้กองเขาก็ดีกว่าอย่างน้อยเรายังมีเงินเหลืออีก4 ล้าน ใช่ไหม จะไปหลบทั้งชีวิตไปหลบทำไม ผมไม่เข้าใจยายแหล่เอ้ยให้ไปเสร็จแล้วตัวเองก็กลับมาขายลาภเงินเหลือ4 ล้าน ใช่ไหมถ้าอยากจะทำบุญอีกล้านก็เหลือ3 ล้านก็เก็บไว้ใช้ให้ลูกให้หลานให้อะไร1 ล้านอีก2 ล้านเก็บไว้ใช้ คือจริงๆอะหวยมันก็ไม่ใช่ของตัวเองหรอกคิดในใจคือลาภ มัน คนเอามายัดใส่ปากให้เราเองไง มันก็เป็นโชคเป็นลาภของเรา คราวนี้แหละครับผมว่าจากผู้กอง กับยายแหล่นะเจอหน้ากันผมว่าอีกหน่อยก็คงไม่สนิทกันเลย <laughs> มันนึกถึงนิสัยไงนิสัยกันไง คุณทำอย่างนี้คุณหนีไป ไม่มาคุยไม่มาอะไรยายแหล่นี่เสียตรงนี้ <coughs> ส่วนผู้กองก็ ไม่ควรหรอกไม่ควรเอาลอตเตอรี่ให้ใครไปอย่างนั้นหรอก จะให้ใครนะมันต้องมีหลักฐานมันต้องลงโซเชียลลงอะไรเลยให้คนอื่นเขาเห็นด้วย มีพยานนั่นแหละ คือจริงๆมันก็ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกหรอก จะถูกมันก็ถูกหมดนั่นแหละจะผิดมันก็ผิดหมดนั่นแหละสองคนนั่นแหละ ใครจะไปคิดว่ามันจะถูกหวยแหละจริงๆอ่ะ เวลาคุณให้คุณก็คิดว่า น้อยอ่ะ น้อยคนนะที่จะถูกอ่ะคุณคิดอย่างนี้กันหมดทุกคนอยู่แล้ว เชื่อผมเถอะ ไม่มีใครหรอกที่โอ้โหนั่นแหละ หวังว่าจะถูกอย่างเดียว ผมก็ คิดอย่างนี้นะ ก็ดูกันต่อไปครับเดี๋ยวก็คงมีข่าวออกมาอีก วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ทำงานเท่านั้นครับที่จะทำให้เราไม่อดตายหวยกระแทงมันแค่ส่วนหนึ่งน้อยน้อยน้อยหน่อยก็พอครับ หัดแยกแยะเงินอันไหนไปใช้อะไร ไอ้นู่นไปใช้ไอ้นี่ค่าบ้านค่าช่องค่า นักเรียนลูกหลานค่ากินค่าข้าวก็แยกไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับต้องลาเพียงแค่นี้ครับ ไปแล้วครับ Let's go.